ค่ะพี่น้องค่ะอันนี้หมกม่วง มะม่วงที่เปรี้ยวที่สุด เขาบอกว่ามะม่วงสามฤดู ก็เลยซื้อมาก็เลยฝานเป็นชิ้นน้อยๆบางๆพี่น้องค่ะค่ะมื้อนี้เราสิมาปรุงน้ำจิ้มมะม่วงนะคะ กินกับมะม่วงสามฤดูของเฮาจ้า เริ่มต้นด้วยการใส่น้ำตาลลงไปพี่น้องค่ะใครชอบหวานหลายก็ใส่หลายๆใครชอบหวานน้อยก็ใส่น้อยๆแต่ว่ามะม่วงเนี่ยมันเปรี้ยวคักก็สิใส่แบบน้ำตาลหลายๆพี่น้องค่ะค่ะ แล้วก็ใส่ผงชูรสลงไปพร้อม จักสองกระบวยน้อยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือรสดีค่ะ ใส่ลงไปเลยหนึ่งกระบวย แล้วก็พริกพี่น้องค่ะ ชอบหน่อยใส่หน่อยชอบหลายใส่หลายพริกนี่พี่น้องค่ะ พริกแล้วก็มีน้ำปลานะจ๊ะ น้ำปลาก็ใส่ลงไปเลย ใส่หลายก็เค็มพี่น้อง ใส่จักหน่อยเฮาเฮ็ดสูตรนี้นะคะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไป โอเค ใส่น้ำปลาร้าลงไป แล้วก็คนเลยพี่น้องค่ะ คนให้ข้นๆคนให้เข้ากันพี่น้อง เข้ากันแล้วก็ลองลองเบิ่ง ลองชิมลองดูนะคะ ว่าจะแซ่บบ่อืมโอ้ยสุดยอดคำแรกมีคำสองต้องมาพี่น้องเอ้ย ชิมได้นี่ชิมได้นี่อืมเรียบร้อยจ้าพี่น้องขาน้ำจิ้มที่อร่อยนะคะ กับมะม่วงนะคะ มะม่วงสามฤดู เปรี้ยวจี๊ดค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ มา มากินโชว์อีกพี่น้องนี่อ่ะเพื่อทุกคนนะคะอืมอ่าอืมเข้มข้น นัว หวาน สูตรนี้แหละพี่น้อง ต้องใส่รสดีลงไปนำเด้อ ใส่รสดีลงไปจักหน่อย สักซ้อนนี่ล่ะ แล้วสิเข้ากันดีแซ่บเลยค่ะ